สวัสดีชาวเทรดเดอร์ สามสามห้า Academy ทุกท่านด้วยละกันครับ เจอกับ Art สามสามห้า Academy ละกันนะครับอ่า ก็อันนี้เป็น อี พี ที่สอง นะวันนี้ก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ แท่งเทียนในการเทรด FOREX นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่าเราจะมา เรียนรู้ว่า เราจะดู ราคาที่วิ่งในสินทรัพย์ที่เราเลือกเทรดนั้นเขาดูกันยังไงนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่ของเราครับ มือเก่าก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับผมนะว่า เขาทำกันยังไง เพราะว่าส่วนมากผมว่าอันนี้ถ้าถ้าเป็นสำหรับเทรดเดอร์เทรดเดอร์อ่าที่เคยเทรดกันมาแล้วก็จะรู้ว่าแท่งเทียนเกิดจากอะไรยังไงนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็เริ่มต้นกันเลยแล้วกันครับ นี่เลยอ่า การอ่านแท่งเทียนนะครับอ่าให้สำหรับ มือใหม่ละกัน ผมขออนุญาตสำหรับมือใหม่ละกันนะครับ ก็การเทรด FOREX นะครับสำหรับมือใหม่ของเรานะครับ เริ่มต้นง่าย ๆ เลยก็รู้จักแท่งเทียนก่อนว่าแท่งเทียนนั้นเราเกิดมาได้ยังไงนะครับผมว่า เพราะว่า แท่งเทียนนะครับในตลาด FOREX หรือว่าในตลาดหุ้น หรือว่าสำหรับโบรกเกอร์มืออาชีพทุก ๆ คนนะครับ ส่วนมากที่ที่ที่อ่านในราคาในการวิ่งของสินทรัพย์นั้นนะครับ ที่ง่ายที่สุดก็ตอนนี้ก็คือจะเป็น candlestick นั่นเอง ก็หรือว่าแท่งเทียนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ที่พวกเราเลือกใช้ในการเทรดดูราคาครับ ก็จะมีเครื่องมือประกอบไปด้วยนะครับ กราฟแผนภูมิหุ้นจำนวนของราคาสินทรัพย์นั้นต่างๆ เลยแล้วกันนะครับ แต่อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นกราฟแท่งเทียนนั่นเองครับกราฟแท่งเทียนญี่ปุ่นของเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กราฟแท่งเทียนของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ สอง แบบละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bar chart หรือว่า candle chart นั่นเองนะครับ แต่นี่เราจะขอเป็นยกตัวอย่างแท่งเทียนญี่ปุ่นของเราครับ กราฟแท่งเทียนนะครับ และกราฟเส้นเป็น สอง เครื่องมืออีกหนึ่งเป็นอีก สอง เครื่องมืออย่างหนึ่งในการดูการวิเคราะห์ ราคาของสินทรัพย์ที่เราเลือกเทรดนะครับ ในตลาด FOREX หรือว่าหุ้นคริปโตต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ ในตลาด FOREX นะครับเรียนตลาดสินทรัพย์ ต่างๆ ที่คุณเลือกเทรดนั่นเองนะครับ เป็นแผนภูมิแท่งเทียนนั้นจะได้ความนิยมมากขึ้นตามกาลเวลาของแท่งเทียนนำเสนอการรับรู้ภาพของราคาที่น่าสนใจก็คือราคาที่เรา อยากจะรู้ว่าตอนนี้สินทรัพย์ที่เราเทรดอยู่ตอนนี้วิ่งไปในราคาที่ไหนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่แตกต่างจากกราฟแท่งกราฟแท่งที่ไม่ได้ภาพ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกราฟ wave อะครับที่เป็นเส้นๆอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนั้นก็คือจะดูยากหน่อยนั่นเองนะครับ แต่กราฟแท่งเทียนนี่คือเราจะรู้กัน เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันว่าทำไมเราถึงรู้ว่าราคาวิ่งไปถึงตรงไหนแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะนี่นะครับดูเลยแล้วกันนะครับว่าเราดูง่ายๆเลยนะครับ จุดข้อแตกต่างนะครับทำไมกราฟของเรานะครับ เราถึงรู้ว่าราคาตรงนี้มันเปิดตรงไหนมันปิดตรงไหน หรือว่ามันขึ้นไปจุดสูงสุดตรงไหน และมันไปอยู่ ต่ำสุดตรงไหนนั่นเองนะครับ จากดูรูปนะครับ ดูรูปก็คืออันนี้ bullish candle แล้วก็ bearish candle นั่นเองยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะตลาดที่ขึ้นอยู่ หรือว่าสภาวะตลาดที่กำลังลงอยู่นั่นเองนะครับ ก็ กราฟแท่งเทียนนะครับ ก็จะแสดงให้รู้ว่าตอนนี้สถานะตลาดตอนนี้นะครับ อยู่ในตรงไหนนั่นเองนะครับผม ก็จากที่รูปที่เราดูอยู่นะครับ ก็เป็นแท่งเทียนชนิดหนึ่งนั่นกันก็คือแท่งเทียนญี่ปุ่นนั่นเองครับ ก็จากข้อมูลนะครับ เราดู แท่งเทียนหนึ่งแท่งเทียนครับ เราดูในข้อมูลของเราจะมี สี่ จุดนั่นเอง สี่ จุดนะครับ สี่ จุดก็คือมีเปิด มีปิด มีสูงสุด และมีต่ำสุดนั่นเองครับ จุดต่างๆนะครับ จะเป็นการบ่งชี้ถึงราคาเปิด ราคาเปิดของของแท่งเทียนตัวนี้ใน time frame ที่เราเลือก time frame ก็คือกรอบราคานั่นเองนะครับ ก็แล้วราคาสูงสุดอยู่ที่ไหน ราคาต่ำสุดอยู่ที่ไหน แล้วราคาปิดของเขานะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแท่งเทียนอีกแท่งเทียนต่อไปนะครับ ว่าเขาปิดอยู่ที่ไหนนั่นเองครับสำหรับกรอบเวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับสภาวะของ กระทิงอ่ะกระทิงก็คือ bullish ก็คือเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าสภาวะของตลาดหมี ตลาดหมีก็คือ bearish นะครับ ก็คือทุบลงนั่นเอง ก็คือว่าเป็นตลาดขาลงนั่นเองนะครับ ตามราคานะครับจะมีการเปิดปิดของแท่งเทียนนะครับ เมื่อราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดจะเรียกว่า bullish ก็คือเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่า candlestick ของเรานะครับสภาวะกระทิงนั้นหากราคาปิด ต่ำกว่าราคาเปิดจะเรียกว่า bearish ครับ candlestick นะครับ ก็คือจะเป็นสภาวะตลาดหมีที่ทุบลงนั่นครับ แล้วก็จะมีไส้แท่งเทียนบอกจุดราคาสูงสุด และราคาต่ำสุดของราคาแท่งเทียนตรงนั้นด้วยแล้วกันครับ เขาเรียกว่าที่นี่ครับจุดเห็นไหมครับ high high แล้วก็ low low ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นไส้แท่งเทียนนั่นเอง ก็คือเป็นราคาที่เขาลากมาทิ้งไว้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็น เป็นสัญลักษณ์ประมาณว่าถ้ามีไส้แบบนี้ก็เหมือนว่าเขาปฏิเสธราคานี้ อ่า เขาไม่สามารถอยู่ในราคานี้ได้นั่นเองนะครับ เขาถึง ปฏิเสธมาแล้วก็ทิ้งไส้ไว้เพื่อให้มีเนื้อเทียนว่าเขาจะ เป็น candle ประเภทไหนเป็น bullish หรือ bearish นั่นเองนะครับอ่า อ่ะกราฟแท่งเทียน เอางี้ดีกว่าเรามาเจาะลึกตรงนี้ว่ากราฟแท่งเทียนคืออะไรนะครับ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้ว bearish bullish อ่าแล้วกราฟแท่งเทียนมันมีหลายชนิดมากนะครับ ไม่ใช่มีแค่อ่าสภาวะตลาดขึ้นตลาดลง แล้วก็กราฟแท่งเทียนของเราสามารถบ่งบอกได้ด้วยว่า ตอนนี้สภาวะตลาดที่เรากำลังเทรดอยู่ในแท่งเทียนเนี้ยสภาวะต่อไป เราสามารถจะขึ้นจะซื้อขึ้นหรือว่าจะซื้อลงในตลาดได้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะทั่วไปนะครับ เวลาแบ่งของแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนจะขึ้นอยู่กับกรอบเวลาที่เราเลือกที่เทรดเดอร์เป็นคนเลือกเองนะครับ ก็จะได้ความนิยมมากที่สุดในในแต่สำหรับนักเทรดเดอร์นะครับ ที่ตอนนี้ที่ ที่เขานิยมเทรดกันมากที่สุดนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า นาทีเป็นต้นไป ห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาที สามสิบ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ดูแท่งรายวันเลยนั่นเองนะครับนะเขาก็จะมาดูว่าบ่งชี้ว่าราคาเปิดตรงไหน ราคาปิดตรงไหน ราคาสูงสุดและต่ำสุดในของแต่ละวันนั้นอยู่ตรงไหน ในในสำหรับเทรดเดอร์ที่เราจะเลือกในกรอบเวลาที่เราเทรดนั่นเองนะครับ ก็ตามสไตล์ของเทรดเดอร์ ที่ทุกคนต้องการครับ ถ้าคุณชอบเทรดสั้น คุณก็ดู time frame ที่มันเล็กลงนั่นเองนะครับ ในประกอบการตัดสินใจการเข้าออเดอร์นั่นเอง หรือว่าใครที่อยากจะถือยาวๆ ก็ต้องไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปอ่ะ แท่งเทียนญี่ปุ่นนะครับ เราเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดู แท่งเทียนญี่ปุ่นของเรานะครับ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกับแท่งเทียนญี่ปุ่นก่อนอ่ะนี่ครับแท่งเทียนญี่ปุ่นของเรานะครับ แท่งเทียนญี่ปุ่นของเรานะครับ ที่ทำไมว่าเฮ้ยแท่งเทียนญี่ปุ่นนี้ ทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็น candlestick หรือว่าเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นมาจากไหนนะครับ ก็เป็นแนวคิดของกราฟแท่งเทียนที่เกิดจากการเทรดตลาด FOREX หรือว่าตลาดหุ้นคริปโตทั่วไปนะครับ เขาเกิดจากนี่ครับที่มาจากชาวนาของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในศตวรรษที่ สิบแปด นั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบการสร้างแท่งเทียน เอามาเผยแพร่ให้กับโลกตะวันตกได้รู้จักกับ ในหนังสือเมื่อก่อนนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั่นเองเขาของเขามีชื่อว่า Japan Candlestick Charting Technical นะครับผมนะ ก็คืออ่ะดูดูดูตัวอย่างนะครับ ก็มีหลายแบบมากครับ ไม่ใช่มีแค่ bullish bearish นะครับ แท่งเทียนญี่ปุ่นเขาบ่งชี้ได้หลายรูปแบบ มีพฤติกรรมหลายรูปแบบในราคาที่เรา ที่เราเทรดอยู่นั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับนี่สี่แท่งเทียนตรงนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่าอันนี้ก็สามารถเดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันนะครับในใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าแท่งเทียนนี้มีความหมายว่าอะไรอะไรยังไงนะครับ อันนี้เรามาให้แนะนำก่อนว่ามาให้รู้จักกันก่อนว่าแท่งเทียนญี่ปุ่นมีกี่ประเภทนั่นเองนะครับอ่าอย่างอันนี้ก็รูปแบบแท่งเทียนญี่ปุ่นอีกหลายประเภทเลย อ่าส่วนมากเราจะเจอได้ในตลาดเทรดแน่นอนครับแท่งเทียนพวกนี้เราเจอแน่นอนครับผมนะก็จะเจอแน่นอน ก็ อ่ะอย่างที่เราเห็นข้างต้นอย่างเงี้ยครับ เราเห็นว่ามันมีเต็มแท่งมีทิ้งไส้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วในตลาดก็มีหลายรูปแบบอ่านี่เห็นไหมครับมีหลายรูปแบบมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันใน อี พี ต่อไปนั่นเองนะครับก็แท่งเทียนญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นการที่เราเอามา ประกอบคู่กับเทคนิคหลายๆอย่างได้ด้วยด้วยนะครับก็ยังไงก็ เราก็ต้องเดี๋ยวศึกษากันไปอีกเรื่อยๆนะครับนี่ครับอ่ะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับประเภทรูปแบบแท่งเทียนนะครับบรรดาเทรดเดอร์อย่างพวกเรานะฮะอาจจะใช้รูปแบบแท่งเทียนในความในรับความความนิยมสูงสุดนะครับที่มากที่สุดนะครับจะเป็นสภาวะกระทิงสภาวะหมีก็คืออ่า bullish harami แล้วก็ bearish harami นั่นเองนะครับสำหรับสายเทรดเดอร์ของเราที่จะเจอบ่อยที่สุดอ่าก็จะเป็นนี่เลยครับ จะเจอบ่อยที่สุดในตลาดเทรดนะครับ จะเห็นสภาวะนี้ตลาดในตลาดที่จะเจอบ่อยที่สุดนี่ครับ ก็ที่เราจะเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครที่เป็น เทรดเดอร์ สายเก่าๆอยู่แล้วนะก็จะเห็นแบบนี้บ่อย แล้วก็ถ้าเทรดเดอร์มือใหม่เห็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจกันตรงกันว่าสภาวะถ้าเป็น bullish harami นะครับ ก็จะเป็นสภาวะที่กำลังจะกลับตัวขึ้นไป ถ้าเป็น bearish ก็จะเป็นการกำลังกลับตัวที่จะลงมานั่นเองนะครับ นี่อ่านี่ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆของเขาก็มีชื่อเรียกต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับผมนะฮะ ก็ บอกเลยว่า ก็ทาง candlestick ของเรานะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบมากๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะนี่เลยครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างให้ตรงนี้เลยละกันนะครับสำหรับใครที่เป็นมือเทรดมือใหม่นะครับ เราจะจะเห็นอันนี้คืออันนี้เรายกตัวอย่างนะครับ เป็นกราฟรายวันนะครับ อันนี้เป็นกราฟแท่ง day นะครับ แท่ง day ของ จี บี พี กับ เจ พี วาย ก็อ่าเยอรมันกับญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมนะที่เราจะเจอกัน อันนี้อันนี้เรายกตัวอย่างมา คุณจะเห็นไหมครับว่า support line support line คือ แนวรับนะครับ แนวรับแนวรับที่ติด ก็คือก็มีการปฏิเสธราคาเห็นไหมครับ ว่าเขาทิ้งไส้ไว้ นี่ที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือว่าที่มีทิ้งไส้ไว้และเนื้อเทียนอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นราคาเปิดของเขาเห็นไหมครับ ราคาเปิดของเขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ราคาเปิด ส่วนอันนี้คือราคาปิด อ่าแต่อันเนี้ยเขาเคยลงมานะครับ เขาเคยลงมาแต่โดนทาง support line หรือว่าแนวรับแนวรับอ่าไม่สามารถที่จะห้ามให้ราคาเนี่ยวิ่งลงไปข้างล่างได้ ถึงมีการปฏิเสธราคาพอถึงมีการปฏิเสธราคาที่เขาไม่สามารถยืนได้ปุ๊บ เขาก็ต้องดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อปิดแท่งเทียนเป็นขาขึ้นนั่นเอง นี่คือ bullish นะครับผมนะ ก็คือเห็นไหมครับ แต่อันนี้เราจะมา เจาะลึกเข้าไปอีกว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เห็นราคาแบบนี้แล้วเราสามารถเข้า bias ทางไหนได้ ก็อย่างถ้าอย่างเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแนวแนวรับสมมติว่าอันนี้เป็นแนวต้านเห็นไหมครับ เพราะเขาอาจจะพักตัวกันมาระยะหนึ่งเพื่อจะรอเพราะว่า หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สาม ครั้งแล้ว เขาไม่สามารถลงได้เขาปฏิเสธราคาตลอดใช่ไหมครับ เขาก็มีต้องมีการกลับตัวขึ้นไปก่อน เพื่อ กลับขึ้นไปแล้วลงมา ใหม่แค่นั้นเองนะครับผมนะ อย่างนี้คือการเป็น engulfing bullish candlestick นะครับ engulfing ดูอย่างไง ก็คือแท่งเทียนตัวนี้ปฏิเสธราคามา สาม ครั้งแล้ว พอเขากลับมาปุ๊บ เนื้อเทียนขาขึ้นเขาเยอะกว่านะครับ แล้วพอแท่งต่อไปเห็นไหมครับ แท่งต่อไป เขาก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้ เขาย่อตัวกลับมา เห็นไหมครับ เขาย่อตัวกลับมา แท่งต่อไปเป็นไงครับ เนื้อเทียนเขาแข็งแรง คือตัวเนี้ย คือเป็นสิ่งที่ เป็นสัญญาณบอกเราว่าเนี่ยจะขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเขาได้ทะลุเส้นเทรนนี้ครับ upper trend นั่นเองนะครับผมนะ เป็น price break ให้ให้ให้สัญญาแล้วว่า เดี๋ยวแท่งต่อไป แท่งต่อไปจะเป็นการกลับตัวขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ก็ อย่างเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ บางรายอาจจะรับรู้ถึงการก่อตัวสภาวะกระทิง และเข้าคำสั่งณจุดนี้ใช่ไหมครับ ณจุดที่เห็นเกิด engulfing ใช่ไหมครับ แต่สำหรับถ้าเป็นเทรดเดอร์เทรดเดอร์ที่สำหรับรุ่นเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยเข้าอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ อ่า เขาจะรอทะลุครับ รอทะลุทะลุเบรกขึ้นไปครับ นี่ก็คือเป็นแท่งนี้ พอแท่งนี้ครับ พอแท่งนี้เป็น confirm มาปุ๊บ เราก็จะเข้าแท่งนี้ไงครับ นี่เพื่อเป็นสัญญาณ อันนี้คือ confirm แล้ว เราก็จะ กด bias ขึ้นไปเป็นขา buy นั่นเองนะง่ายๆเลยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แท่งเทียน engulfing bullish นะครับ เกิดก่อตัวขึ้นในระดับในขอโทษนะครับ ในระยะระดับแนวรับที่สำคัญ ถึงจะทำให้เกิดคำสั่งที่รอดำเนินการจำนวนมากเหนือระดับสูงสุดของแท่งเทียน engulfing bullish นะครับ นี่คือเมื่อราคาทะลุขึ้นไปแล้วเหนือจุดสูงสุด ก็ทำการคำสั่งซื้อเหล่านั้น ซึ่งซื้อเป็นเป็น เหมือนเป็นประมาณว่าเพิ่มโมเมนตัมนะครับ ให้สภาวะกระทิงนะครับ หรือว่าเป็นสภาวะ bias ขา buy นะครับ เพิ่มเติมได้ในตลาดนั่นเองนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมมองว่าถ้าถ้าอย่างรูปตัวอย่างนี่ครับ น่าจะมาสภาวะเหมือนเขาลงมาพักตัวสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหมือนว่าเขาไม่สามารถทะลุ trend line ข้างล่างได้ที่เป็นแนวรับได้นะครับ เขาปฏิเสธราคาหลายรอบ เขาถึงต้องกลับตัวขึ้นไปก่อน ยังไง เดี๋ยวเราจะไปดู ถ้าอยากรู้ว่าอะไรเจาะลึกนะครับ ดูจบถึงท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกถึงตลาดแนวโน้มว่าเกิดจากอะไรด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของกราฟรายวันนะครับของ จี บี พี เจ พี วาย นะครับอ่าอย่างไงก็ ฝากกันด้วยละกันนะครับ กับ Candlestick ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ สนุกกันไป อันนี้ก็สรุปกันแล้วนะครับก็ นี่คือการเกิดของ ตลาด ที่ทำให้มีแท่งเทียนแบบนี้เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูสภาวะจริงกันดีกว่านะครับ นี่เลยครับอ่า ตลาดแนวโน้มครับ มีแบบไหนบ้าง ตลาดแนวโน้มมีแบบไหนบ้างนะครับ ตลาดแนวโน้มของเรานะครับผมนะฮะจะมี ทิศทางเกิดประกอบไปด้วยสามทิศทางนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับเราดูง่ายๆเลยมีขาขึ้น อ่ามีขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้นเราดูจากตรงไหนนี่ครับเห็นไหมครับ ว่ากราฟ ภาพมันจะชัดมากอันนี้เราดูใน time frame สิบห้านาทีเดี๋ยวผมปรับมาเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงโอเคเราจะได้ดู time frame กราฟใหญ่ๆเห็นความชัดเจนนะครับ อ่ะเราดูตั้งแต่จุดนี้จุดนี้ดีกว่าเหมือนเมื่อกี้ไหมครับจุดพักตัว เห็นไหมฮะ จุดพักตัวคืออะไรคือ sideway ครับเขาวิ่งอยู่ในกรอบเขาไม่ได้ไปไหน ตลาดตรงนี้ส่วนมากเทรดเดอร์นะครับ ส่วนมากเทรดเดอร์ในตลาด sideway เขาจะไม่ค่อยเทรดกันนะครับ แต่แต่ว่าถ้าสำหรับคนอยากเทรดก็จะต้องดู time frame ที่มันเล็กลง เพื่อเข้าไปดูในจุดที่มันจุดเข้านะครับ จุดเข้าที่ขออภัยด้วยกัน จุดเข้าที่ที่ได้ตลาดมันได้เปรียบกว่านะครับ นี่ก็คือตลาดสภาวะ sideway เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบวิ่งอยู่ในกรอบกันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็พอพอถึงพอถึงตลาด sideway แล้ว เห็นไหมครับว่าเขาเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้ไหมฮะนี่ฮะกราฟเขาเนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าดูใน time trend line นะฮะ support อ่านี่ก็คือแนวรับใช่ไหมฮะแนวรับแนวรับ ถ้าตีถ้าตีในถ้าตีแคบๆใช่ไหมฮะตีแคบๆถ้าแบบรู้ว่าเขาพยายามยก low ยก low เขาปฏิเสธราคาอยู่เขาวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยนานมามากละเขาก็แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับ แต่พอเนี้ยเขายกตรงนี้มา ดูจากว่าเขาจะกลับเป็นขึ้นเป็นขาขึ้นยังไงเห็นไหมครับ ดูง่ายๆ เขาเห็นจุดไหมครับปั๊บเห็นไหมครับ ยก low ยก low high เขาพยายามจะสูงขึ้น แต่เนี้ยเขาปฏิเสธราคาเขากลับย้อนมาปุ๊บ แต่เรามาดูราคาตรงนี้ เขายก low แล้ว นี่เขายก low แล้วเห็นไหมครับ ก็คือปุ๊บมาเป็นอย่างนี้ พอเขาเห็นไหมครับ เหมือนเหมือนกราฟเมื่อกี้ไหมครับ เหมือน candlestick เมื่อกี้ไหมอ่าเขาปฏิเสธราคา เขาย่อกลับมาปุ๊บ เขามาเก็บแรง เขาทะลุเบรกได้ครับ เขาเบรกแนวต้านได้ครับปุ๊บ แท่งต่อไปถ้าเราเข้าออเดอร์ เราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ครับ ซื้อ bias buy เข้าไป เห็นไหมครับ กราฟก็จะวิ่งขึ้นไปเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนแนวโน้มขาลง ขาลงคือยังไง ขาลงคืออย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ขาลง ขาลงชัดเจนเลยครับ อันนี้ เห็นไหมครับ high เขาจะต่ำลงครับ และ low เขาก็จะต่ำลงเหมือนกัน เห็นไหมครับ เขาก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้สภาวะตลาด สภาวะตลาดตอนนี้นะครับ คืออยู่ในกรอบ sideway เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหม ทุกคนพอจะเข้าใจอ่าน อ่านได้แล้วใช่ไหม อ่านเทรนได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าแนวโน้มแบบแบบไหน เดี๋ยวดูตรงไปตรงนี้ อ่ะ อย่างอันนี้ นี่สภาวะตลาด ยาวมาก นี่ sideway มานานมาก sideway นานมาก แต่ถ้าเรามาดูกราฟทองนะครับ ส่วนมากกราฟทองนะครับ เราจะเห็นว่าตลาดของเขาจะเป็นส่วนมากจะขึ้นมากกว่านะครับ จะเป็นโซนขึ้นมากกว่า จะไม่จะไม่จะไม่ค่อยเห็นตลาด คือถามว่าเขามีลงไหม มีครับ มีมีมี ก็แล้วแต่สภาวะของเศรษฐกิจโลกนะครับ หรือว่าสภาวะของตรงนั้นเลยที่ทำให้สินทรัพย์ทองทองคำตัวนี้ ได้เกิดการทิ้งตัวนั่นเองนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะขึ้นไปถึงอย่างเพื่อที่ผ่านมานะครับ เขาก็ได้ไปถึง high สูงสุด all time high แล้วนะครับ เขาก็เหมือนถึงจุดอิ่มของเขาอ่าเขาก็ต้องมีการเทขายเพื่อทำกำไรนั่นเองครับอ่ะนี่ดูดูดูอ่ะอันนี้คือ sideway มันเยอะละ เป็นไงครับคนสุดท้าย พอเราจะเห็นเดี๋ยวต้องซูมเข้าไป อ่าเห็นไหมครับ อันนี้แนวรับ อันนี้แนวต้าน เขาก็วิ่งอยู่ในกรอบ อันนี้ในกรอบแคบๆนะฮะ เมื่อกี้อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับ วิ่งในกรอบแคบๆ ติดติดติด พอเขาเก็บแรงได้ปุ๊บเขาเบรกตรงนี้ได้ไหมครับ เบรกแนวต้าน เบรกแนวต้านได้ใช่ไหมครับ พอเบรกแนวต้านปุ๊บ แรงต่อไปเราก็จะเข้าออเดอร์ buy at เป็นฝั่ง buy ครับ นะครับ ก็จะขึ้นเป็นเทรนเลย อ่า เห็นไหมครับ ตลาดแนวโน้มนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ จะมีอยู่ สาม ทิศทางเท่านั้นนะครับ มีขาขึ้น ขาลง แล้วก็ sideway sideway ก็คือวิ่งออกข้างอย่างเดียวเลยเห็นไหมครับ ถามว่าเทรดได้ไหม ถ้าอยากเทรดเราก็ต้องไปแวบไปดู สิบห้า นาทีแบบนึง ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเข้าเทรดนะครับ ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอากราฟหาย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเข้าเทรดเท่าไหร่ ถ้าถ้าเป็นตลาด sideway แต่ถามว่าเทรดได้ไหมสำหรับผมว่าสำหรับคนที่เป็น master หรือว่าเป็นคนที่อาชีพอยู่แล้วนะฮะ น่าจะเข้าเทรดได้ เขาก็จะหาจังหวะราคาที่ดีของเขานั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่สภาวะตลาดในตอนนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะ อ่ะสมมติว่านี้ สิบห้า นาที time frame ที่เล็กลงนะครับ <coughs> เขาก็วิ่งเป็นเทรนอยู่นะ ถึงจริงก็ได้อยู่นะครับ ก็สามารถเทรดได้ แต่เราก็ต้องมาหาจุดเข้าที่ดีดีที่ดีสุดของเรานะครับ <coughs> ขอไปด้วยแล้วกันครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าเทรดยังไงอะไรยังไงนะครับ ว่าเข้าออเดอร์ยังไงนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ สามสามห้า Academy นะครับ กับพวกเราแล้วกันนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ามาเรียนรู้กับพวกเรามาศึกษากับพวกเรานะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกัน สามสามห้า Academy ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เปิดทำการแล้ว ก็ใครที่มีความสนใจอยากเข้ามาร่วมเทรดกับพวกเรานะครับ กับ เอฟ พี Market ของพวกเราแล้วก็ สามสามห้า Academy นะครับ ก็ทักแอดมินมา ทักทางเพจ Facebook มาหรือว่าทางทางแอดมินของเรามาก็ได้แล้วกันนะเราเราติดต่อกันไปนะครับ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีกว่าสำหรับทั้งมือเก่าและมือใหม่นะของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าในตลาดนี้นะครับ อยู่ได้เราจะทำยังไงเพื่ออยู่ได้ไปนานๆด้วยกันนะครับ ก็ทำกำไรได้ ก็ถือว่าเราก็จะอยู่ไปด้วยกันนานๆเลยนั่นเองนะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆนั่นเองนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าใครนะครับที่อยากมาเทรดกับพวกเรานะครับเรามีสิทธิพิเศษให้กับทุกท่านเลยที่มาลงทะเบียนสมัครกับพวกเรากับ เอฟ พี Market และ สามสามห้า Academy นะครับ นี่เลยฮะ แล้วแจกฟรีครับ indicator ทองคำบอกจุดเข้าออกจุดเทรดของพวกเราเลย อันนี้บอกเลยว่าเราให้ฟรีเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับตัวอย่างให้ดู นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ จุดตะจุดจุดบอกนะครับ มันมีบอกเทรนด้วยนะครับ ว่าอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงเทรนขาไหนสามารถเข้าตลาด buy หรือ sell ได้ก็จะมีจุดบอกจุดเข้าจุดออกเลย แล้วก็เดี๋ยวเราอาร์ตก็จะเป็นคนมาสอนติดตั้งให้ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานเลยนะครับใครสำหรับใครที่สมัครกับทีมงานโบรกเกอร์ของเรานะครับ เอฟ พี Market นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ตอนนี้คนที่จะมาสมัครสมาชิกกับพวกเรานะฮะกับ เอฟ พี Market นะครับ สามสามห้า Academy นะครับลงทะเบียนตอนนี้นะครับลุ้น Lucky Draw กับพวกเราเลย มาลุ้นรับรางวัลรางวัลจะเป็นอะไรนั้น เรายังไม่บอก แต่บอกเลยว่าเป็นรางวัลที่ดีแน่ ๆ เลยนะ อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะครับเรามาสนุกกันนั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามีที่ทำการแล้วเป็นออฟฟิศนั่นเองนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาชาวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองใครนะครับ ที่อยากมานั่งเทรดกับพวกเรามาเจอเจออาร์ตหรือว่ามาเจอเจอทีมงาน สามสามห้า Academy นะครับ ก็ทักเพจ Facebook มา สามสามห้า Academy นั่นเองนะครับยังไงก็มาเทรดด้วยกัน มาแลกแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับ เดี๋ยวเจอเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันครับ ว่าจะเป็นอ่าข้อมูลอะไรเรียนรู้อะไรกันไปนะครับ มาแชร์ประสบการณ์อะไรด้วยกันไปด้วยกันนะครับ อะไรก็ที่ผิดพลาดกันไปขออภัยด้วยละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยละกันนะครับ ก็ ก็ตอนนี้ผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกท่านนะครับ มาร่วมเทรดไปด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้อีกแบบหนึ่งละกันนะครับ ผมก็สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว เราก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับ Copy Trader กับพวกเราสามสามห้า Academy นะครับก็จะเป็นของทีมงาน Master ของพวกเรานะครับสามสามห้า Academy ตอนนี้เราได้เปิดทำการให้ทุกท่านได้ Copy Trade แล้วนะแค่ลงทะเบียนกับพวกเรานะครับ แล้วก็จะมีทีมงานติดต่อแอดมินติดต่อไปแล้วก็ให้ทุกท่านได้มาร่วมเดินทางกับพวกเราครับสามสามห้า Academy ครับยังไงก็ฝากกันด้วยละกันครับยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและได้กำไรกับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ